สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะ เช้าวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกหกเนาะค่ะนี่ค่ะแม่เพ็ญกับพา เอฟ ซี มาอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ เพราะว่า วันนี้จะเป็นวันเกี่ยวข้าวเนาะค่ะก็จะจ้างคนเป็นรายวันเนาะค่ะ มาเกี่ยวข้าวค่ะนี่ค่ะหลัง แม่เพ็ญกับมาก่อนเนาะมาขอบมาคอยเจ้าที่เจ้าหน้านะคะเพื่อที่จะลงเก็บเกี่ยวเขาเนาะ ค่ะ ขอให้ลูกให้หลานเนาะเก็บเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะเนาะ เอาเมื่อนี้ค่ะแม่เพ็ญก็จะลงอยู่เกี่ยวเปิดหนาหน้าให้เพิ่นอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะแม่เพ็ญเอาภาพที่ทุ่งนา ที่งาม จะเบิดมื้อนี้แล้วเนาะค่ะ <laughs> ข้าวเหลืองอลามข้าวเขียวอลามจะเบิดมื้อนี้แล้วถ้าปีหน้าพุ่นแล้วจังมีใหม่เนาะภาพงามๆเนาะเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็จะเหลือแต่ตอเฟืองแห้งๆค่ะเนาะ ถ้าถ้าได้มาอยู่ทุ่งนาเนาะก็จะนี่อยู่บ้านแม่เพ็ญน่ะเกี่ยวแล้วเขาเจ้าจะ ถางตอเฟืองออกแล้วก็ เอาหัวหอมมันเหน็บใส่ตามตอเฟืองเลยเนาะแล้วก็เอาปุ๋ยขี้คอกปุ๋ยคอกนะ หว่านถมแล้วก็เอาเฟืองปก อุ๊ยได้งามงามเด้ออยู่บ้านแม่เพ็ญน่ะแต่ว่าแม่เพ็ญสิมีเวลาเฮ็ดบ่เพราะว่าคำแพง คำแพงมันอัน บ่อยู่นำเอื้อยฝนปานใดเนาะอยู่อยู่แต่ว่าอยู่แค่ชั่วคราวอย่างนี้ แบบนี้เนาะ ค่ะอย่าลืมเด้อฝากอุดหนุนด้วยเนาะค่ะผู้ใด อยากสวยอยากงามเนาะทักมาหาแม่เพ็ญเด้อเนาะศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหกจ้าเนาะแล้วก็ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มเนาะมาใหม่เข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ อ่าเพื่อแม่เพ็ญที่จะลงแนวทางให้ทั้งกลุ่มถ้ามื้อใดแม่เพ็ญยากบ่ได้ลงแนวทางให้ก็จะลงให้ในกลุ่มเนาะ นี่ แจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทราบเพื่อคนมาใหม่เพราะว่าคน ที่หลังแล้วเขาเจ้าก็อาจจะฮู้แล้วเนาะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศสุดท้ายค่ะมื้อนี้เนาะต่อไปก็จะเห็นแต่ตอเฟืองละค่ะบ่เห็นฮวงข้าวแล้วเนาะพุ่นน่ะเหลืองอร่ามทุ่งนั่นเนาะมื้อเช้าแม่เพ็ญไปให้อาหารไก่ให้อาหารปลากะ ยังเขียวอยู่เนาะเพราะว่าอันนั้นเป็นข้าวปีชุพีฝั่งนี้จะเป็นข้าวดอเนาะส่วนมากเนาะเพราะว่าทางนี้น้ำมันแห้งเร็วเขาเจ้าก็จะใส่ข้าวดอค่ะ นี่ค่ะ เป็นแม่เพ็ญมาแต่เช้าแดดออกแต่เช้าฮ้อนฮ้อนค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้าเองเนาะฮ้อนแห้งค่ะ ดูเบิ่งแดดค่ะแดดจ้าว่าซั่น สิเฮ็ดได้จัก นาทีจักชั่วโมงนี่น่ะ เดี๋ยวจ้างคนเป็นรายวันเพราะว่าเขาเจ้าว่าสิให้เขาเจ้าเหมาเขาเจ้าบ่เหมาเนาะเขาเจ้าจะจ้างเป็นรายวันเอาเขาเจ้าว่า เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะเขาเจ้าก็เลยบ่เหมาค่ะ ค่ะตามนี้เนาะค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญพา เอฟ ซี เขาไปเบิ่งแนวทางอยู่ในบ้านก่อนเนาะแล้วก็จะกลับมาดู มาช่วยเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ เอาตามนี้ค่ะ มาจ้าผู้ใดอยู่ใกล้มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อค่ะ <laughs> มื้อละสามร้อยเลี้ยงข้าวเที่ยงเลี้ยงเต็มที่อยากกินหยังบอกมาค่ะ แม่น นี่ค่ะแม่เพ็ญลงไปแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว เมื่อยแฮงขึ้นมานั่งแล้ว <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้มาเกี่ยวข้าวซอยแม่เพ็ญได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ เอาอัน ยายๆเกี่ยวข้าวอยู่นี่ผู้ใดมีตัวเด็ดแด่นี่ขอแน่นะจักโต <laughs> ซื้อเป็นร้อยคู่ก็ยังบ่ถึงเนาะหยังมันบ่ถึง มื้อแลงมีฮานอยแล้วก็ลาว ลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเข้าไปเบิ่งตัวเลขอยู่ในบ้านนำกันค่ะ เอา ภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวมาให้เบิ่ง ผู้ใดเคยเกี่ยวแน่ค่ะ ขอเสียงหน่อยเด้อค่ะ <laughs> เอาตามนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ เดี๋ยว วันนี้แม่เพนจะ มีตัวเด็ดให้ ตามนี้นะคะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ลาวพัฒนาของแม่เพ็ญเนาะจะบ่ได้ทวนคืนให้เนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญทวนคืนให้มื้อเลขออกแล้วเนาะ ก็ มาเบิ่งของ วันนี้กันเลยเนาะแนวทางฮานอย เออขอโทษหลายๆ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ลงเว้าแต่ฮานอยเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะเหลือแค่ฮานอยของปู่สี่สิบค่ะ แต่ว่าปู่สี่สิบลาวเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะส่วนฮานอยของวันนี้ยังไม่ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะผู้ใดรอท่าฮานอยปู่สี่สิบ มันอาจจะบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะสิบ่ายแล้วเพิ่นยังบ่ส่งมาให้อยู่เนาะ ได้แค่ลาวพัฒนาไปเด้อค่ะ เอา วันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกหก ลาวพัฒนาของปู่ สี่สิบ ให้มาวิ่งลูดเด่นที่ หนึ่ง กับ สอง เนาะ วิ่งลูดเด่น หนึ่ง กับ สอง จับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เน้นที่ ศูนย์ สอง แล้วก็ สี่ สอง เนาะ ลาวพัฒนาของปู่ สี่สิบ วันนี้ให้มา วิ่งลูดเด่นที่ หนึ่ง กับ สอง จับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง แล้วก็ ห้า สอง เนาะค่ะ เน้นที่ ศูนย์ สอง แล้วก็ สี่ สอง ค่ะ ค่ะ ของปู่ สี่สิบ ได้แล้วเนาะ มาต่อค่ะ ของอาจารย์ไสวยังแม่ ของอาจารย์ไสวให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งลูดบนล่างค่ะลาวพัฒนา ให้มาสี่กับหกเนาะค่ะลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวมื้อนี้ค่ะให้มาสี่กับหก จับคู่สี่สามสี่หกสี่เจ็ดหกสามหกแปดหกเจ็ดเนาะค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะสี่กับเจ็ดจับคู่สี่สามสี่หกสี่เจ็ด หกสามหกแปดหกเจ็ด
ถือมา
เนาะ ได้หกคู่เนาะของปูสี่ศูนย์กับหกคู่เนาะมื้อนี้เนาะเคพุ่นนะเอ้ยจะไปไหนเคนะไส หืมไปไหน หัวกะบ่หวีบาดนี้เฮ้ยจังมันงามแฮง หัว <laughs> เบิ่งกำแพงเพิ่นสิไปทงหน้ากับพ่อเพิ่นไปเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ หัวกับบ่หวีค่ะเอาได้ของอาจารย์ไสวแล้วค่ะมาเบิ่งต่อของ ตาปากน้ำโพเนาะ เอาเอาแคปหน้าจอเอาก่อนค่ะ แคปหน้าจอเอาก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าคันเอาแคปหลายๆมันจะไกลโพนมันจะบ่เห็นชัดเนาะ เอา นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานเอ่อว่าแต่ฮานอยเนาะ <laughs> แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์แล้วก็อาจารย์ไสวกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปเนาะค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาและฮานอยต้องแตกแน่นอนเนาะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้หมานกันทุกมือทุกวันเนาะค่ะ เอาได้แล้วค่ะของปู่สี่ศูนย์ค่ะ มาต่อของ ตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะตาปากน้ำโพให้มาลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างค่ะหนึ่งกับสี่เนาะค่ะ วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสี่จับคู่สามตัวได้มาสองศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้าศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดห้าสี่ห้าแล้วก็สี่แปดเนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้ให้มาเนาะวิ่งลูดบนล่างค่ะหนึ่งกับสี่จับคู่สองศูนย์เก้าสองศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเจ็ดห้าแล้วก็สี่ห้าสี่แปดค่ะ เสร็จแล้วค่ะมาต่อของ เซียนศรีสะเกษค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษ ให้มา วิ่งลูดบนล่างค่ะสองกับศูนย์ค่ะ อะไรแม่ แม่ทำงานอยู่ เสร็จก้อยไปอย่าเรียก แม่ว่าสัน ก็ไปซื้อเผื่อแม่พาลูกไปซื้อเกาเหลามาก่อน ซื้อเกาเหลาตำบักหุ่งมาให้ข้าเจ้าก่อนแล้วจังมาหาเอาข่อยก็ได้ เนี่ยไปสั่งไปซื้ออยู่หนองแคมาให้เพิ่นก่อนก็ได้ นี่ค่ะ สามตัวมีแปดสองศูนย์แปดสองหกเนาะสองตัวก็มีสองศูนย์สองหกสองแปดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์หกค่ะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ของเซียนศรีสะเกษเน้นที่สองศูนย์หกสองแล้วก็ศูนย์แปดเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วละบอค่ะ เอฟ ซี ไปต่อค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะลาวพัฒนาวันนี้เนาะ วิ่งลูดสองกับหนึ่งค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นให้ที่หนึ่งเนาะ จับคู่มาให้สองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ นี่ค่ะเน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ แนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งค่ะจับคู่สองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะเน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะนี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ มาโตของเซียนโคราชเนาะค่ะเซียนโคราชให้มาค่ะให้มาวิ่งลูด เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเด่นที่เก้านะคะจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเน้นให้ที่เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองนะคะ เอฟ ซี แนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับเก้า เน้นที่เก้าเนาะ จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าหนึ่งเก้าสองค่ะเน้นที่เก้าสองและก็เก้าหนึ่งค่ะ ตามนี้ค่ะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งลูดหกกับหนึ่งค่ะ เนาะ ของพี่พหัสให้มาค่ะหกกับหนึ่งเด่นที่หนึ่งค่ะจับคู่หกหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะเน้นที่ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งลูดหกกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งค่ะจับคู่หกหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะสามตัวก็มีศูนย์หกหนึ่งค่ะแล้วก็ เน้นที่หกหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางวันนี้นะคะลาวพัฒนาขอให้ปังๆกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ทุกคนอย่าลืมเด้อค่ะแม่เพนลงอ่า ของน้องปอเปียะให้อยู่ที่ แนวทางฮานอยเนาะค่ะ น้องปอเปียะจับลอตเตอรี่ให้แม่เพนเมื่อวานนี้เก้าเก้ากับศูนย์แปดเด้อค่ะเนาะเก้าเก้ากับศูนย์แปด เอฟ ซี ก็เอามาลองซื้อฮานอยหรือว่าอ่าลาวพัฒนามื้อแลงก่อนก็ได้เนาะ แม่เพนบอกไว้ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี จะชอบเนาะค่ะเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์แปดเด้อค่ะ ของน้องปอเปียะหยิบลอตเตอรี่ให้แม่เพนเมื่อวานนี้เนาะแม่เพนพาน้องไปกิน เค เอฟ ซี แล้วก็ไปโลตัสเล่นของเล่นเนาะ แม่เพนให้น้องจับให้น้องก็จับให้ที่เก้าเก้ากับอ่าศูนย์แปดเนาะ ศูนย์แปดแต่ว่าเก้าเก้านั้นเพิ่นบอกเนาะ เก้าเก้านั้นเพิ่นบอกแต่ว่าศูนย์แปดเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็เซียนทุกๆๆอ่าเซียนทุกๆเซียน จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็วันนี้ขอให้ปังๆทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะแล้วก็ฝากบ้าน ร้านตำไทยตำลาวของเฮาคือเก่าค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะแล้วก็อย่าลืมค่ะนี่ค่ะ อุดหนุนแม่เพนด้วยเด้อค่ะนี่ค่ะบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมสบู่เนาะแล้วก็ ยาบำรุงสายตาเซรั่มเนาะแล้วก็ครีมกันแดดเนาะค่ะ แม่เพนมีพร้อมให้ เอฟ ซี ทุกอย่างเนาะค่ะ ผู้ใด อยากลองใช้เนาะความสวยความงามก็ทักมาหาแม่เพนได้เนาะค่ะ ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ